สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยและดึกที่สุดในประเทศไทยโลกล่าด้วยนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ก็กลับมาแล้วครับผมมารีวิวนะเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดเมื่อตอนเช้าครับทุกคนแล้วก็สายๆก็ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ ไปส่งลูกเรียนพิเศษนะครับผมกลับมืดค่ำกึ่มก่ำเลยนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะช้าแบบนี้ครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ผมเข้าออฟฟิศนะ มาวันนี้จะมารีวิวสองกิจกรรมใหญ่ๆครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสุ่ม มิลิมให้ด้วยให้ดูอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาอยู่แล้วนะโอเคก่อนไปรับชมครับก็แนะนำการเติมเกมนะครับผมร้าน Gor Or For นะมีสองช่องทางครับเติมทางแชทและทางเว็บไซต์ครับเออแล้วเดี๋ยวผมแนะนำ trick นี้ด้วยครับคือ trick เติมปองต้นเดือนแบบได้สกิน legend ฟรีหนึ่งตัวนะอ่ะไปดูกันทำยังไงครับอันดับแรกคือคุณก็เติมเงินก่อนนะครับผมที่เว็บ Gor Or For นะเอาเอา Open ไอ ดี ตรงนี้ไม่เติมหรือใครจะเติมแบบแล้วแต่ครับเติมทางแชทก็ขั้นต่ำหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทเติมเท่าไหร่ก็ได้นะเสร็จแล้วครับให้คุณมารับตรง โปรเติมปองนะ นี่ตรงเติมปองต้นเดือนครับไอ้ตรงที่มันเป็นสลามข้างบนนะแล้วหาคำว่าฉีมิลิมนาวานะครับผมแล้วก็เติมปองต้นเดือนนะ โอเคแล้วก็มากดรับตรงนี้นะโอเค ก็ได้ฟรีห้าร้อยนะครับผมกันนี้สองร้อยนะ หลังจากนั้นครับให้คุณไปสุ่มเข้าเข้าตัวสุ่มสกินฉีนะ เหมือนที่ผมสุ่มเมื่อวานแต่ว่า สุ่มแค่สิบช่องนะครับผมคุณก็จะได้สกิน legend โอ้มีสกินสวยๆให้เลือกเพียบเลยนะ ฉันจะเอาอะไรดีล่ะฮะ ฉันเอามาเกงก้าดีกว่าตอนนี้มัน meta นะแต่ว่าอลิสก็สวยเหมือนกันนะโอเคเลย ไปครับสุ่มแค่สิบช่องทุกคนเนี่ยเห็นปะ รับโทเค็นฟรีแล้วก็สุ่มสิบช่องแล้วก็แยกย้ายเท่านั้นนะครับผมแต่จริงๆก็สุ่มเท่าที่มีก็ได้แต่ว่าผมแบบทำให้ดูแค่นี้แล้วกันนะ หลังจากนั้นครับผมคุณก็จะได้รับสกินแล้วหนึ่งตัวนะ แล้วก็ของที่จะได้รับคือเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยนะครับผมเลิศๆนะสิบบาทรู้เรื่องนะครับผม ในอันนี้ trick trick ดีๆสิบบาทได้ legend ก่อนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มันมีแบบพวก อ่าแบบการ์ดอะครับแต่ว่าผมไม่ คือจริงๆมันคือแบบมีวิธีการซื้อขายแหละครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องโหว่ของเกมนะคือเกมอะไรที่ทำให้ผู้เล่นมันเทรดเอาเงินข้างนอกได้เนี่ยอันนั้นในอนาคตเกมมันจะพังนะก็ไม่รู้กาลีน่าเขาทราบหรือเปล่านะครับผมถึงช่องโหว่นี้นะ ก็ไปหากันทำกันเอาเองครับแต่ว่าผมไม่ขออนุญาตไม่บอกนะเออมีก็มีคนขายการ์ดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคุณทำปุ๊บคุณจะได้คูปอง limited มา สามพัน คุณก็วางแผนการใช้นะซึ่งกิจกรรมหนึ่งที่ใช้คูปอง limited ได้คือวงแหวนรายเดือนอันนี้ที่ผมจะสุ่มให้ดูนะครับวันนี้นะ เนี่ย อันเนี้ยนะครับ แล้วก็มันของรางวัลเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายครับ สี่ร้อย มั่ง ร้อยยี่สิบ โทเค็น ร้อย โทเค็น แปดสิบ อ่า ยี่สิบ นะครับผม ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าวงแหวนรายเดือนนะ เพราะฉะนั้นจะไม่รีบรีวิวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะกดให้ดูประมาณ ห้าสิบ ครั้งก่อนนะ ว่ามันได้อะไรไงเท่าไหร่นะครับ แล้วอีก อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะรีวิวคือกล่อง ยี่สิบห้า คูปองนะ โอเค อันดับแรกครับ ไอ้วงแหวนรายเดือนเนี่ย คือให้คุณนึก นึกถึงภาพคัมภีร์เขียวแต่ก่อนน่ะ มันจะมีนานๆทีมาเข้าเดือนละครั้งอ่ะ เออ แต่ว่าผมเข้าใจว่าคัมภีร์เขียวมันคงเฟ้อในตลาดนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเขาเลยแบบแก้เกมในการกูออกโทเค็นใหม่เลย เป็นโทเค็นนี้แหละนะ โทเค็นละ สามคูปอง แล้วก็มาสุ่มรายเดือน แล้วก็เพิ่มจำนวนโทเค็นที่ใช้แลกแก้เกมเอา แต่ว่าคัมภีร์เขียวของเราและหรือว่าอะไรคัมภีร์ทั่วไปยังมีประโยชน์ครับ ให้คุณมาเข้าตรงหน้ากิจกรรมนะ แล้วก็กดตรงรถเข็นครับผมแลกเล่นไอเทมวงแหวนตรงนี้นะ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ อันนะครับผม เออ ได้กุญแจมา ห้าสิบ ดอกนะ ตรงนี้เลย ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็กุญแจเนี่ยเอามาจากไหนอีกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม คือตรงกุญแจเนี่ยมันอยู่ตรงกิจกรรมล็อกอินครับ กิจกรรมเช็คชื่อนะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อันที่สองนะ ที่เป็นรูป birthday cake ตรงนี้นะครับผม แล้วก็หาไปครับ กิจกรรมเช็คชื่อนะ โอเค วันนี้ก็ได้สอง นี่ก็เอาอีกสองนะครับผม ล็อกอินชดเชย โอเค สรุปว่าผมมีเริ่มเยอะแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็เอาจากไหนอีกคือตรงกิจกรรมคลิปอะครับ อืม เนี่ย collab ใหม่สลามเนี่ยครับผม ให้คุณเอาลูกแก้วไปแลกปุ๊บเนี่ย เผื่อเกิดแบบได้โทเค็นใหญ่บ้างอะไรเงี้ย มันก็จะสุ่มกุญแจมาให้ตรงนี้ นึกออกไหม เออ ก็คือประมาณนี้ อันนี้คือของฟรีก่อน และก็ยังไม่จบครับ เนื่องจากโทเค็นที่มันใช้แลกมันใช้ดาบ ผมขอแวะรีวิวกิจกรรมอันนี้ก่อนครับ กล่องสกิน ultimate นะ นี่เลย คือผมรู้สึกว่าแบบ rate มันดีดีแปลกๆอ่ะ ทุกคนลองดู rate ตรงนี้ดิ สกินถาวร สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย แล้วก็ดาบวิเศษคือ เก้าสิบแปด เนี่ยดาบวิเศษคือโทเค็นที่ใช้แลก คือดาบวิเศษเนี่ย ตีกลมๆนะแบบ แบบตีแบบสูงๆหน่อยก็คือดาบละ สิบห้า คูปองนะ นึกออกไหม พอเล่นอันนั้น เล่นวงแหวนนั้นอะ สิบห้า คูปองมันการันตีหนึ่งดาบไง ถูกปะเออ ก็ดาบก็ประมาณ สิบห้า คูปองนะ ตีแบบสูงๆนิดนึงนะครับผม จริงๆก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณดวงดีสุ่มตรงนั้นอะ แต่ว่ามันจะได้ลุ้นสกิน ultimate ดิ ห้าตัวนะ ผมขอรูดก่อนดีว่า แล้วเนี่ยมันใช้คูปอง limited ได้ด้วย น้องผมมีอยู่ ห้าร้อยสิบ นะครับผม รูดไปก่อน มับเข้าไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็ขอเปิดเลย มันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย สิบห้ากล่อง แต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆคือมันคือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สิบห้า ครั้งนะ จะมาคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขี้ตู่แบบนี้ไม่ได้นะผม เลิศ ขอสักตัวหนึ่งว่ะ ตัวหนึ่งว่ะ อ๋อ โอ้โห รู้ปากเลย คนอื่นเขาแตกกันเบาะบ้าโบบาครับผม สามร้อยเจ็ดสิบห้า คูปอง ได้มา สิบหก โทเค็น คือเมื่อกี้คือดวงดีแค่กล่องเดียวเลย นอกนั้นหนึ่งล้วนนะครับผม อ่า เรามี สิบหก ดาบแล้ว คราวนี้เราก็ไม่ลำใหญ่ครับ เราไปสุ่มกุญแจก่อน กุญแจผมมีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ครบ สองร้อยห้าสิบ นะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะซื้อกุญแจอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อันนะครับผม ซัดไปก่อน หนึ่งร้อย นะครับผม แล้วก็ ให้มันลง เก้าสิบเอ็ด นะ โอเค อ่ะ เมื่อกี้ร้อยแรกคือ สามร้อย เมื่อกี้คือ สองเจ็ดสาม เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คูปองนะ ที่ผมเสียไปพร้อมกับเอาขยะขยะต่างๆ ไปแลกมาเป็นกุญแจนะ โอเค ไป เราเริ่มสุ่มกันเลยครับ คือผมจะสุ่ม เนี่ย มันคือ กี่ครั้งวะทุกคน ห้าสิบ ครั้งนะ ห้าสิบ ครั้งจะดูว่าได้กี่ดาบนะครับผมจาก สิบหก ดาบไปกี่ดาบ แต่ผมไม่แนะนำเลยว่าให้เอาวันแรกแล้วกด กดทุกอย่าง ทุกอย่างเนี่ย มันไม่คุ้ม มันชื่อวงแหวนรายเดือน แล้วผมเข้าใจว่ากิจกรรมพวกร้านค้าพเนจรกล่องต่างๆ อะไรต่างๆ เนี่ย มันจะต้องให้ดาบหรือว่าให้กุญแจที่คุณเล่นอยู่แล้ว และสำหรับถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่มีกุญแจแล้วเหยียบเดือนนั้นก็ไม่ต้องสุ่มนึกออกไหม ค่อยไปสุ่มเดือนหน้าๆ เพราะว่าผมเข้าใจว่ากิจกรรมเนี้ยมันมีอยู่แล้ว เออ รอแบบเก็บกุญแจให้ครบแล้วค่อยไปเล่นนะครับผม อันนี้ผมสุ่มเป็นวิทยาทานก่อน แล้วเดี๋ยวพอปลายเดือนมันขาดเหลือยังไงผมเติมได้อยู่แล้วนึกออกป่ะ เออ ผมรีวิวกิจกรรมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่แบบผมจะรีวิวเนี่ยต้องแบบพยายามยาวๆดันไปทุก ทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคไป เริ่มครับครั้งที่หนึ่งจาก สิบหก โทเค็นจะเหลือเท่าไหร่ มับเข้าไปหนึ่งล้วนทุกคนคิดดูดิ เกลือไม่เกลือ อ่ะแล้วบอกเลยการันตีไอตัวบัตเตอร์ไฟนะ คือดาบละสิบห้าคูณคูณเข้าไปดิ สิบห้าคูณสี่ร้อยอ่ะ หกพันคูปอง นะ อันนั้นคือการันตีแบบกดแบบไม่คิดอะไรอ่ะ ไหวไหม หกพัน คูปอง Mythical เก่าขนาดนั้นนะครับผม แนะนำว่าค่อยๆค่อยๆเล่น ค่อยๆเก็บไป แล้วก็เนี่ยได้ skin ซ้ำให้กูอีกนะ เป็นโทเค็นดิเพื่อน เป็นโทเค็น คือคุณอัพ คุณอัพหลายๆอย่าง หลายๆฟีเจอร์ที่เอาขยะมาแลกเนี่ยโอเคละ แจกคูปองให้เด็กเนี่ยโอเคละนะครับผม เหลือ เหลืออันนี้ผมฝากหน่อยว่าซ้ำอ่ะ ขอเป็นของมีประโยชน์ อ่ะ เป็นกุญแจคืนมาก็ยังดีนึกออกไหม อ่าฮะ
ข้าไม่เคยเสียดายกับทุกสิ่งที่ข้า
ฮ่า skin legend หนึ่งอันนะ เมื่อกี้เสียหายไปเท่าไหร่นะ หกร้อยคูปองใช่ไหม อันนี้คือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ ยังไม่พอนะ เอาอีกนะจ๊ะ ไป โอ้ย ผมเพิ่งสุ่มมา ร้อย เออเนี่ย มันค่อยๆ ต้องค่อยๆเล่นทุกคนนึกออกไหม และ ไอ ดี ที่เล่นแล้วคุ้มคือ ไอ ดี ที่ไม่ค่อยมี skin นะ คือเออนั่นแหละ ไอ ดี ที่มี skin เยอะๆก็เศร้าแป๊บเงี้ย อย่างเช่นสมมติผมมี ไอ ดี รองอันนึงใช่ไหม ผมก็จะรอเก็บแต่กุญแจเนี่ยครับผม จนกว่าจะแลก Mythical เดือนไหนๆได้ก็ค่อยค่อยเล่นอะไรเงี้ยนะ เล่นให้คุ้มๆหน่อย นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขอเวลาดองดองกุญแจก่อนนะ เดี๋ยวเดือนอื่นๆอาจจะสุ่มโหดกว่านี้นะครับผม เพราะว่านี้ไม่ไม่ได้มีมันไม่มีลดคงลดราคามาให้เลย เอเลนดอ แล้วก็ซ้ำไปกันต่อครับผม เมื่อกี้จากสิบหกนะ จะเป็นเท่าไหร่วะ ผมสุ่มไปห้าสิบครั้ง โอ้โหหนึ่งล้วนหนึ่งเกลือ อ่ะ เตรียมหมดนะครับผม โอ้โห โอ้โห สิบหกขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบนะครับผม เพราะได้มาห้าสิบสี่ ถามจริง ถามจริง ห้าสิบสี่ สุ่มห้าสิบครั้งเองให้พี่ห้าสิบสี่เลยเหรอวะ ผมบวกเลขผิดไหมทุกคน เออเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ แต่ว่าเนี่ยผมมีเจ็ดสิบดาบอะเมื่อกี้ผมมีสิบหกดาบอะสิบหกลบเจ็ดสิบมันคือห้าสิบสี่เว้ย เออเนี่ยผมก็สุ่มไปเท่าไหร่อ่ะห้าสิบครั้งจริงนะ คาริน่าบวกเลขอะไรให้กูผิดวะเนี่ย คือได้ skin แตกมาหนึ่งอัน แล้วก็มี skin ซ้ำแตกมาหนึ่งอัน อะไรก็ว่าไป แต่ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย อืม rate มันแปลกมากเลยอะหรือว่าเขาบวกให้ผมผิดวะ ฮะ เออ ฮัลโหลเลย เดี๋ยวขอดูตรงร้านค้าแลกเปลี่ยนเลย เออ เจ็ดสิบจริงว่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมือซนไปแลกอะไร เก็บไว้ก่อนนะ อย่างน้อยอะผมได้ ultimate ตัวหนึ่งก็โอเคนึกออกไหมสมมติว่ารีวิวไปแต่ละเดือนอะแล้วก็เติมแบบเพิ่มเล็กน้อยอะแล้วเดี๋ยวมันจะมีรางวัล login อีกหลายวันอีกนะ โอเคก็ rate ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ แต่มันมันไม่ไม่คุ้มเลยถ้า rate ตรงนี้นะครับผม มันเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมี skin เลยน้อยๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่เล่นกิจกรรมแบบ ทุกอย่างอะนึกออกไหมเอาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็อันไหนคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับผมแล้วก็คัมภีร์แดงเข้าใจว่ามันยังอยู่นะเออสำหรับใครที่อยากเก็บ limited ส้มก็คัมภีร์แดงน่าจะยังอยู่ โอเค ไปเดี๋ยวผมไปสุ่มมิลิมอีก ไอ ดี หนึ่งให้ดูเลยนะครับ ก่อนไปสุ่มไอตัวฉีมิลิมเนี่ยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณลูกค้าเมื่อวานก่อนเลยครับผมว่ามันอุ่นหนาฝาคั่งมาก คือน่าจะผมไม่แน่ใจว่า transaction ที่เข้ามาเนี่ยเยอะสุดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขอโทษลูกค้าสำหรับบางคนครับแบบมีตกหล่นมีช้าบ้างมีแบบอะไรอย่างงี้บ้างนะครับผม คือทุกคนคิดดูดิ เมื่อวานอ่ะมีคนโอนเงินมา สองพัน transaction นะเว้ยที่วิ่งแบบปัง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 อ่ะระบบแม่งจับคู่ แล้วมีจังหวะแบบมีจังหวะช่วงหนึ่ง bank statement ตายอ่ะโอ้โห oh my god เลย ก็เคลียร์กันไปนะครับผมตอบลูกค้าเคลียร์กันไปก็ขออภัยแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้ใจร้าน Gor Or For ด้วยจริงๆนะครับผมจะพยายามรีวิวด้วยความจริงใจไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับผมขอบคุณตรงนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่มามาดูมากดไลค์มา subscribe ด้วยนะครับผมมา ไปเลยสุ่มเลยคือหลักการง่ายๆห้าร้อย ห้าร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อย คูปองได้ชัวร์นะครับผมแพ็คร้านก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ได้ สองพันห้าร้อยสี่ คูปองนะครับผมแต่ว่าในเว็บเนี่ยเนื่องจากมันมันยังมันไม่มีสูตร master ผูกไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าในเว็บก็คุณอาจจะต้อง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก่อนแล้วค่อยกดอีก ยี่สิบ บาทอะไรอย่างงี้นะเออก็ลองลองเว็บก่อน ยี่สิบ บาทไงถ้าเติมเข้าก็ซัด หนึ่งเก้าสามศูนย์ ใช่ไหมเออหรือว่าเติมในแชทก็ได้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาททางไหนได้หมดเลยนะครับผมขอให้เป็นร้าน Gor Or For จะขอบคุณมากนะผมไหว้เสิร์ชอีกทีหนึ่งนะโอเคไป ปึ๊บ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  ไม่ไม่เดี๋ยวราคงราคาเดี๋ยวขึ้นเป็นตารางให้นะครับผมก็บางคนก็แบบพี่สุ่มถึงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ คือถ้าคุณแบบใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยก็คือหนึ่งเก้าสามศูนย์บาทแหละเออนะแต่ถ้าคุณแบบเอาชัวร์ๆก็หนึ่งเก้าห้าศูนย์บาทจบๆแต่ว่าถ้าคุณแบบมาไกลครึ่งทางอันนี้ต้องบวกเองเอาเอาเลขในตารางมาบวกเองหน่อยนะครับผม ไปครับผมสิบห้าช่อง ยังอยู่ยังอยู่ในของฟรีอยู่นะ มับเข้าไป เรียบร้อย อันนี้บอกก่อนนะผมได้สกินเมื่อไหร่ผมหยุดเมื่อนั้นนะครับขออนุญาตไปรับไอตัว อ่ากรงเล็บมังกรอีกทีหนึ่งนะครับผมอีกหนึ่งอันนะผมสายงกอยู่แล้ว เมื่อวานมีเด็กเม้นบอกพี่พี่มันคือ กรงเล็บมังกรพี่เรียกกรงเล็บหมีหมดราคาเลยพี่ก็ไม่รู้พี่ไม่เบียวการ์ตูนนะลูกเอ้ย อ่าปับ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 โอเค ยี่สิบห้าช่องไปกันก่อน คราวนี้ทีละช่อง ไม่เอาปุ่มไม่เอาปุ่มช่องนี้เขาไม่เอาปุ่ม ไอ ดี นี้เขาไม่เอาปุ่มเอ้ย ไม่เอาปุ่มจริงนะไม่อยากได้จริงนะ อย่าให้เขานะ พอแล้วเออเนี่ยถ้ากดปุ๊บเท่า ไอ ดี เมื่อวานเลยยิ้มยิ้มเลยยิ้มยิ้ม <sighs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ <laughs> ทุกคนคนไม่จะไม่เอาปุ่มมันก็ให้เอาปุ่มนะ ตามนั้นตามนั้นเลยนะครับผมก็โดนไปเต็มที่ สองพันห้าร้อย คูปองนะครับผมนี่ นี่ได้ปุ่มได้ป้ายเลยนะครับผมก็สำหรับเอฟเฟกต์ก็ไปดูรีวิวได้ที่คลิปเมื่อวานนะครับผมอันนี้สุ่มแบบ เซ็งเป็ดเซ็งเป็ดนะครับผมแต่ว่าสกินมันสวยจริงว่ะทุกคนไป
何やら面白そうなことをしておるような気がしてな。
ต้ม คือมันน่ารักอะแต่ว่าเตือนกันอีกทีรอบที่ห้าล้านสามสิบแปดนะครับผมว่าใช้เงินแต่พอดีนะ ไม่ใช่ main offlane ก็ไม่ต้องเอานะ เออ ตามนั้นเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่ไหวก็ Gor Or For ก็รออยู่ <laughs> โคตรย้อนแย้งนะทุกคนเป็นการขายของที่แบบขายหรือไม่ขาย คือใจจริงเนี่ยแบบนึกออกไหมก็อยากให้ทุกคนแบบใช้เงินด้วยความประหยัด เออ ก็ไปลงทุนอะไรก่อนกลับมาค่อยว่ากันนะ โอเค เก็บตกนิดนึงเมื่อวานอ่ะ ผมยังไม่ได้รีวิวไอ้นี่ไว้ทุกคนเอฟเฟกต์นะ ไปเนี่ยรีวิวผลงานตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าพี่ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะ เอออันไหนพูดผิดอะไรอ่านทุกเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์นะ อันไหนปรับใช้ได้ก็จะปรับนะครับผม โอเค อ่ะ หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For วันนี้สุ่มให้ดูนะ กล่องก็เกลือ วงแหวนก็เกลือ มิลิมก็เกลือ วันนี้วันแห่งเกลือนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ แล้วก็เติมเกมก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Gor Or For ครับ มีทุกมีหลาย ๆ เกมนะ พับ จี Valo Mobile Legends Free Fire Mini World อะไรต่างๆนานาก็กดได้ที่เว็บไซต์ครับ อาร์ วี รับเติมแล้วก็รับแจ้งปัญหาจัดการปัญหานะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วจริง ๆ ครับ สวัสดีครับผมขอบคุณลูกค้าทุกคนจริง ๆ นะร้านแตกไปไกลเลยนะครับผมเกือบสองนะ ขอบคุณจริง ๆ ครับ จุ๊บ